ระบบดูด skimmer ลักษณะของสระว่ายน้ำระบบ skimmer คือ น้ำในสระจะถูกดูดผ่านช่อง skimmer เพื่อขจัดฝุ่นละอองที่อยู่บนผิวน้ำและส่งผ่านไปยังกระบวนการกรอง ระดับน้ำของสระ skimmer จึงจำเป็นต้องต่ำของขอบสระ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตร เพื่อใช้ในการสำรองน้ำเวลาคนลงเล่น โดยน้ำในสระว่ายน้ำจะถูกหมุนเวียนผ่านปั๊มและเครื่องกรอง และระบบฆ่าเชื้อโรค จากนั้นจะส่งกลับเข้าสู่สระว่ายน้ำผ่านทางหัวจ่ายน้ำที่ติดที่ผนัง ข้อสังเกตสระว่ายน้ำระบบนี้จะมีกล่อง skimmer ที่ติดตั้งด้านใดด้านหนึ่ง แต่ละสระอาจจะมีได้มากกว่า หนึ่ง จุดก็ได้ ระดับน้ำในสระจะไม่ถึงขอบสระจึงจะต่ำกว่าขอบสระประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตร ขึ้นอยู่กับระดับตัวของ skimmer ข้อดี ระยะทางที่น้ำไหลผ่านสั้น เพราะไม่ต้องผ่าน surge tank ทำให้ใช้น้ำปริมาตรที่น้อยกว่าระบบน้ำล้น ข้อเสีย อาจเกิดสารแขวนลอยตกค้างตามมุมสระเนื่องจากน้ำหมุนเวียนผ่านช่อง skimmer เท่านั้น ระดับน้ำจะต่ำกว่าขอบสระ ผิวน้ำไม่ตึง ทำให้ไม่ค่อยมีความสวยงาม